ถือศีลห้าไม่ครบ แล้วหูมีไว้ฟังธรรมะไหมล่ะ อ่ามีมีฟังได้ฟังไปสิถูกต้องมาอ่า ขณะที่ศีลยังไม่ครบเนี่ย นะ นั่งสมาธิได้ไหม อ่านั่งได้นั่งได้นะ เวลาจิตเป็นสมาธิ ศีลคือข้อประพฤติกายกับวาจา เวลาจิตเป็นสมาธิจิตตั้งมั่น จิตไม่มีอกุศล อกุศลในจิตไม่มีอกุศลในกายกับวาจามีได้ไหม ไม่ได้ขณะนั้นศีลบริบูรณ์แล้ว เห็นไหม ฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นก้อนเดียวกันก็ได้ นะอยู่ที่จิตอย่างเดียว พอจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งพวกเนี่ยไม่มีอกุศล อยู่กับกองกุศลที่แท้จริงกุศลาสีคืออานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่ ศีลบริบูรณ์และครบถ้วน นะ ง่าย รักษาศีลก็นั่งสมาธิก็เป็นศีลในตัวเสร็จ ใช่ไหม อย่างพวกเพ่งฌานฤาษีที่เพ่งฌาน ไปถามเรื่องศีลอะไรมันนั่งสมาธิทั้งวัน ใช่ไหม ก็ไม่ต้องพูดเรื่องศีล นะจิตไม่มีแกว่ง นั่งสมาธิกันอย่างเดียว ไม่พูดเรื่องศีลละ ใช่ไหมอ่าศีลบริบูรณ์โดยอัตโนมัติ